เป็ด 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 ใผต้องกานเป็ด เกี่ยวเຂົ້າนี่ ไปปิ้ง ไปต้ม สู่คนงานกินเกี่ยวเຂົ້านี่ ติดต่อมาได้ เป็ดงาม มีน้ำຫຼິ້นพร้อม น้ำ มีน้ำຫຼິ້นพร้อม มีหลาย มีหลาย ประมาณ 50 60 เอาไปขายเช้านี่จักโตวะ ยังประมาณ 60 พู้นแหละ อัน 50 กว่าโต มื้อนี้แดด มื้อนี้แดด คือจะได้เกี่ยวข้าวเลยล่ะ เพิ่นเริ่มเกี่ยวแล้ว ข้าวเหลืองแล้ว ข้าวล้ม ก็เกี่ยวไปแล้ว